สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ วันนี้เจนนี่ก็อยู่ที่แถวร้านมิลินค่ะ ตรงก่อนถึงโรบินสันนะคะ ก็วันนี้นะคะมี Krispy Kreme อะค่ะมาเปิดที่นี่นะคะ ก็สังเกตได้เลยค่ะว่าคนให้ความสนใจ Krispy Kreme มากนะคะอ๋อมีอย่างหนึ่งที่จะบอกค่ะ คือวันนี้ที่มาต่อนะคะ จะบอกว่าเมื่อวานอะเป็นวันแรก วันนี้คือวันที่สองแล้วก็เดี๋ยวต้องไปถามเขาอีกทีอะค่ะ ว่าเขาจะอยู่ถึงวันที่ สิบสี่ หรือเปล่า คือไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้ชัวร์หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้เข้าไปเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นคิวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นสองล็อก นี่นะคะล็อกล็อกฝั่งทางซ้ายมือเจนนี่อะค่ะ ก็คือคนที่เขาจองตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนแถวที่ของเจนนี่ยืนอยู่เนี่ยคือเป็นคนที่ walk in เข้ามาวันนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะใช้เวลากันเท่าไหร่ แล้วก็เมนูอะค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับที่กรุงเทพหรือเปล่าเนอะว่าแบบมีให้เลือกอะไรแบบว่าเอาเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าเขาจัดเป็นเซตบันในกล่องคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าสามารถเลือกได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะใกล้ถึงคิวแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ที่ไปแอบแอบดูมันจะมีกล่องเล็กอะค่ะ แล้วก็จะมีกล่อง หก ชิ้นกับกล่อง สิบสอง ชิ้นนะคะ แต่รู้สึกว่ากล่องที่เป็น หก ชิ้นจะเป็น original แล้วก็กล่องใหญ่ที่เป็น สิบสอง ชิ้นก็จะมี original ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอันที่เป็นรูปชินจังนี่คืออะไร เดี๋ยวลองถามเขานะคะ อุ้ย อันนี้อันนี้น่ากินมากเลยอะ แล้วอันนี้คือ original
ใช่ เหลือสองกล่อง กล่องเล็กเหลือแค่สองกล่อง
อ๋อ เอาอะไรดีอะ ชินจังคงไม่ไหวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเนี้ยเอ่ออันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมคะเอามาสี่กล่องค่ะ
ใช่
แล้วก็เอาอันนี้อันหนึ่งก่อน เดี๋ยวอันนี้เอาเอาไหนดีอะ แต่ว่า แป๊บนึงนะคะ เอองั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอันนี้สองอันแล้วกัน <laughs> ลังเลมากเลย อันนี้มาเปิดถึงเมื่อไหร่อะคะ
ถึงวันที่สิบสองค่ะ
อืมค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ได้ของที่อยากได้แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะว่าในนี้นะคะที่ซื้อมานะคะ ก็จะมีตัวที่เป็น original ค่ะ กล่องเล็กนะคะหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็กล่องแบบไซส์หกชิ้นนะคะ เมื่อกี้ไปดูมานะคะที่นี่นะคะก็จะมีกล่องที่เป็น original ล้วนนะคะ แล้วก็ อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบไส้ต่างๆแต่เป็นไส้รวมนะคะเขาเรียกว่ากล่อง milk นะคะ แล้วก็มีอีกกล่องใหญ่ที่เป็นกล่องชินจัง อันนี้หลากหลายมากตัวเป็นตัวชินจังที่เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของ Krispy Kreme ในตอนนี้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวกลับไปดูกันนะคะว่าเปิดกล่องแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอกลับไปบ้านแป๊บนึงค่ะ นี่นะคะเป็น Krispy Kreme นะคะที่เจนนี่นะคะไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบลูกเล็กๆอะค่ะ แต่ว่ารสชาติจะเป็น original นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาซื้อนะคะที่ร้านมิลิลินนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็กล่องเล็ก เป็นขนาดแบบ หก ชิ้นนะคะ อันนี้เจนนี่เลือกมาเป็นแบบ original นะคะ แล้วก็แบบ หก ชิ้นนะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่ารสนมก็มีนะคะ แล้วก็กล่องใหญ่ก็มีทั้ง original แล้วก็มีที่เป็นของส่วนที่เป็นของตัวลายชินจังด้วยค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็ขออนุญาตกลับไปทานก่อนนะคะ เพราะว่าออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะใส่แมสค่ะ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมนิดนึงนะคะ สักประมาณเมตรถึงสองเมตรนะคะ วันนี้เจนนี่ขออนุญาตกลับก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาทานกันนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง นี้เองค่ะ